สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาแนะนำที่พักแห่งหนึ่งเป็นภูธาราแคมปิ้งจ้า มีที่พักลานกางเต็นท์แล้วก็ล่องแพครบวงจรเลย เดี๋ยวน้องลาเต้จะพาไปดูแต่ละมุมนะคะ ตรงนี้บริเวณโซนด้านหน้านะคะ มีที่พักเป็นกระโจมจ้า ตรงหน้ากระโจมจะมีที่นั่งไว้ให้ปาร์ตี้ทานข้าวเย็นกันสังสรรค์ปาร์ตี้เล็กๆนะคะ อยู่หน้ากระโจมแต่ละห้องเลยจ้า นอกจากนั้นนะคะจะมีชิงช้าไว้แต่ละจุดแต่ละจุดไว้ให้เด็กๆไว้ผ่อนคลายกันนะคะ
ไหนคะ โอ้เล่นได้ค่ะ
พอเดินมาถึงโซนนี้นะคะฝั่งซ้ายมือจะเป็นห้องน้ำนะคะ
จ้า
แยกห้องน้ำชายหญิง ห้องน้ำสะอาดค่ะ มีห้องอาบน้ำให้ด้วยจ้าเคาน์เตอร์เช็คอินจะอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็เป็นที่บริการอาหารเช้าด้วยค่ะ ส่วนเมนูก็จะมีสั่งเพิ่มนะคะ อย่างเช่น พิซซ่าก็มีค่ะ พิซซ่ารสเด็ดเลยทีเดียวจ้า มีชาบูมีหมูกระทะให้หมดค่ะ ตรงนี้เป็นโซนที่นั่งอาหารเช้านะคะ อย่างฟินมากเลย แล้วก็อาหารเช้าเป็นบุฟเฟ่ต์ ไม่ว่าจะเป็นกางเต็นท์หรือว่าจะนอนที่พักกระโจมหรือโดมก็คือบุฟเฟ่ต์ทั้งหมดเลยค่ะ คุ้มมากๆเลยสำหรับนักกางเต็นท์นะคะเราพาชมโซนห้องพักไปแล้วนะคะ ต่อไปเราจะพาไปชมลานกางเต็นท์กันจ้า โซนนี้นะคะเป็นลานกางเต็นท์ที่ใหญ่เหมือนกันค่ะ ไปสุดยาวทางโน้นเลย เราสามารถกางเต็นท์ได้ทุกจุดเลยนะคะ คือเจ้าของใจดีมากๆสำหรับท่านใดที่ไม่มีเต็นท์มานะคะ แต่อยากนอนเอาบรรยากาศแบบกางเต็นท์แคมปิ้งอะไรอย่างนี้ ก็มีกางเต็นท์ไว้บริการเรียบร้อยจ้า ส่วนโซนด้านซ้ายมือนะคะ ที่ติดริมน้ำเลยที่อยู่ข้างชิงช้าเนี่ยค่ะ ก็สามารถกางเต็นท์ได้นะคะ คือเจ้าของแบบใจดีมากๆเลย จะเอาจุดไหนก็คือได้หมดเลยค่ะ ส่วนสำหรับค่าบริการกางเต็นท์นะคะ คิด หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อคนจ้า เด็กๆเท่าลาเต้คิด ห้าสิบ บาทจ้า ถือว่าคุ้มมากๆนะคะ เพราะพรุ่งนี้เช้าคืออาหารเช้าแบบเต็มอิ่มแบบบุฟเฟ่ต์ มีทั้งข้าวต้มขนม ทาร์ตไข่ น้ำผลไม้ มีให้เลือกเยอะแยะมากมายเลย คุ้มมากๆเลยในราคานี้ค่ะ ส่วนที่กางเต็นท์นะคะ จะมีปลั๊กไฟให้ทุกจุดเลย ไม่ต้องกลัวเลยว่าจะไม่มีไฟฟ้าใช้นะคะ ส่วนเราจองมุมนี้จ้ะ เพราะว่ามากันหลายคนแล้วก็เต็นท์เรามีสองเต็นท์ไกลเพื่อนหน่อยแต่สงบดีค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ มุมที่เราจองนี่คือฟินเวอร์เลย ติดแม่น้ำมองไปอย่างนี้สุดลูกหูลูกตามากเลยค่ะ ไม่มีอย่างอื่นมาบดบังเลย ได้เวลากางเต็นท์แล้วค่ะ น้องลาเต้ขอนั่งพักแล้วก็นั่งดูให้กำลังใจคุณพ่อกางเต็นท์ก่อนนะคะ ได้เวลากางเต็นท์อย่างจริงจังแล้วค่ะ ตอนนี้คือขมักเขม้นมากเลย ส่วนน้องลาเต้แล้วก็คุณแม่นั่งดูอยู่ห่างๆเลยนะคะ ให้ผู้ชายทำอย่างเดียวเลย เมื่อเรากางเต็นท์เสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็ได้เวลามานั่งทานอาหารเที่ยงกันแล้วจ้า ต้องมีส้มตำแหละ หยิบเอาบรรยากาศพลบค่ำมาฝากจ้า เรือแต่ละลำคือเรือที่ออกไปล่องแพนะคะ กำลังจะเข้าสู่ท่าแล้วค่ะ ที่เราเห็นอยู่ไกลๆนั่นคือนับได้สิบสองลำเลยนะคะ เสียงเพลงนี่กำลังคึกคักทุกลำเลยค่ะ น้องลาเต้เลยขอมาชมบรรยากาศด้านบนแพกันค่ะ เพราะที่นี่นะคะ เป็นบริการล่องแพด้วยนะคะ เหมาลำไปทั้งลำเลย ราคาก็ไม่แพงนะคะ มีบานาน่าโบ๊ทด้วย สนุกสนานใหญ่เลยค่ะ มาถึงบรรยากาศยามค่ำคืนกันนะคะ ลมพัดหน่อยๆกำลังเย็นดีเลยจ้า ส่วนวันนี้เรามีปิ้งย่างกันนะคะ คุณพ่อคนเก่งของเราวันนี้จะทำเมนูย่างให้กินนะคะ แล้วมีขนมมีน้ำหวานให้เด็กๆได้ทานกันจ้ะ ปาร์ตี้เล็กๆในครอบครัวเรานะคะ ก็จะหัดให้เด็กๆออกมาใช้ชีวิตนะคะ บางทีเราไม่มีพัดลมอย่างเงี้ยเราจะอยู่ยังไง คือบางทีชีวิตเราก็ไม่ได้สบายไปซะหมดทุกอย่างค่ะ ก็เลยพาออกมาอย่างนี้บ้างนะคะ วันนี้ทานข้าวปาร์ตี้กันเสร็จเรียบร้อย พาเด็กๆเข้านอนแค่สามทุ่มเองนะคะ หลับฝันดีนะคะ พรุ่งนี้เจอกันกับบรรยากาศตอนเช้าจ้า Morning ค่ะทุกคน เช้ามาแล้วบรรยากาศสดชื่นมากเลยค่ะ ตื่นมาแล้วเห็นริมน้ำแบบนี้สบายใจมาก เหมาะกับการพักผ่อนหย่อนใจนะคะ ชีวิตที่ไม่วุ่นวาย ที่พักที่นี่จะติดกับริมเขื่อนสิรินธรนะคะ ได้เวลาอาหารเช้าแล้วค่ะ เดี๋ยวจะพาน้องลาเต้ไปทานอาหารเช้านะคะ เรามากางเต็นท์กันที่นี่เป็นครั้งที่สองแล้วนะคะ รอบแรกคือไม่ได้ชิมทาร์ตไข่เลย รอบนี้น้องจัดหนักจัดเต็มเลยจ้ะ จริงๆก็แอบงงที่นี่เหมือนกันนะคะ ค่ากางเต็นท์คนละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเอง แต่อาหารเช้านี่คือบุฟเฟ่ต์ แถมข้าวต้มนี่คือใส่หมูเด้งเยอะมาก จนคิดว่าร้านเขาได้กำไรบ้างหรือเปล่า พอทานอาหารเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็เตรียมตัวกลับบ้านแล้วจ้า รอบหน้าจะมาอีกนะคะ คุ้มสุดๆจ้าสำหรับทริปนี้